อ่ะ วันนี้เอาอาหารนะครับ มีผู้ใจดีนะครับ โอ้ เจ้าตัวเล็กนะครับ แม่เขาโดนวางยานะครับท่านผู้ชม นี่ เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ กับผู้ใจบุญนะครับ อาหารนะครับให้กับสุนัขจรจัดนะครับ แล้วก็แม่เขาก็โดนวางยานะครับ โดนวางยานะ นี่ก็ อ๋อ เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเลือกเกิดได้ก็คงไม่นะ ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ เพราะมันเยอะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มีอาหารนะครับ อ่ะ กินอร่อยอร่อยนะ ให้เขากินนะครับ เวลามีก็ได้ดูแลเขานะครับ นู่น เจ้าตัวนู้นมาเลย เออ นู่น นั่งทางนู้นก็มีนะครับ นี่นะ อาหารอร่อยอร่อยนะครับ ขอบคุณผู้ใจบุญนะครับ ที่ร่วมแบ่งปันนะครับ อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง อย่าทำหลานทำเหลน เอาไปกับพื้นนี่แหละ กินได้ ไม่เป็นไรนะครับ เอา ตัวนั้นเจ็บขาอีก เอา เจ้าตัวน้อย อาหารนะครับ อาหารมาให้วันนี้ก็แบบดีเลยนะครับ เอาแบบดีมาให้เลยนะครับ แบบดีเลยนะครับ ถุงละ 300 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวซื้อมาให้อีกนะครับ เดี๋ยวจะซื้อมาให้อาจารย์อีกนะครับ เอามาฝากไว้ให้หลวงตาเอาให้